ครับ สวัสดีครับผม ผมเอ็ดดี้ครับ จากทีม Buriram United Esports ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อตแมวครับ จากทีมรอมีเต็ดเอสปอร์ตครับ
Buriram are looking dangerous. Taps nade out of nowhere. Oh my. Buriram after heartbreak. Pull it together.
รู้สึกดีมากเลยครับผมที่เราสามารถเข้าไปในวันที่สองได้ เพราะว่าการที่เราเข้าในวันที่สองเนี่ยมันทำให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรการเตรียมตัวเยอะกว่าหลายๆทีมประมาณนั้นครับ ก็แมตช์แรกเนี่ยเราก็เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นครับที่เรารู้ว่ามันมีอีกหนึ่งตัวอยู่ในอยู่ในน้ำแต่แค่สุดท้ายแล้วเราก็สื่อสารกันผิดพลาดจนทำให้ไม่ได้ไก่ไปในแมตช์นั้นแต่พอเริ่มมาแมตช์ใหม่เราก็พูดให้กำลังใจกัน เราชัวร์ไม่มีคนอยู่ครับเพราะเราล็อกมาจากบ้านที่มีผมกับโคนาซี่อยู่เอ็ดดี้กับโคนาซี่อยู่ตรงหน้าบ้านนั้นแล้วเราก็ล็อกให้เพื่อนเข้าไปในบ้านนั้นเพราะว่าเป็นจุดกึ่งกลางมากกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีคนครับ
ก็คือการที่เรายิงได้อะมันไม่เป็นผลอะไรครับ เพราะเรามีบ้านอยู่ แล้ว ที เอ จี เขาขับรถไปเหมือนเขาจะไปบ้านเหลืองกลางวง แต่คือเขาขับรถฟรีแล้วพวกผมแค่ยิงตกแค่นั้นครับ ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดคิวครับ
Get some safety, but Buriram want to rip every part of safety away from shoot to kill. If you are not ready, if you are not scouting this, if you are, if you are not on top of Buriram every
สาเหตุที่เราเข้าสู่ฝั่ง เอ ที เค เนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นไปทางขวาบนได้เพราะว่ามีโอ๊ตอยู่เราก็เลยเลือกที่จะคุยกันว่าเราจะเลือกที่จะตีบ้านเพราะว่าลายตีบ้านเนี่ยมันเป็นลายที่เราเดินไปชิดค่อนข้างง่ายครับแล้วก็เราก็ไม่ได้รีบปิด เอ ที เค ขนาดนั้น เอ ที เค เขาเลือกที่จะออกมาปิดเราก่อนเราก็เลยอาศัยจังหวะตรงนั้นมาได้
แผนการเราก็คือเราจะไปตีโอ๊ตครับ เพราะว่าข้างหน้ามีกองฟางอยู่กองฟางหนึ่ง เราต้องไปชิดกองฟางนั้นเพื่อจะเล่นต่อ แล้วก็เล่นสโมกกับทีมโอ๊ตครับ
This unfold as well, holding his breath patiently, but Edie, Kanaxi.
รู้ครับ เพราะว่าเรารู้ว่าโอ๊ตเหลือสาม แล้วก็เหลืองูอีกหนึ่ง เพราะคนแอนซี่เป็นคนที่ตัดโอ๊ตไปตอนประมาณกลางเกม เลยรู้ว่าผู้เล่นโอ๊ตเหลือสามคน แล้วก็เหลืองูตัวหนึ่งครับ
Holding this line.
And this has worked.
ใช่ครับผมชอบใช้มากมัน scope ที่ผมถนัดมากชอบเล่นครับชอบเล่นชอบเล่นรู้สึกว่ายิงแล้วมั่นใจ ก็ความรู้สึกที่ได้เข้าไปเนี่ยคือเราได้เข้าไป final แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นจาก week ที่สองแล้วเราก็ทำผลงานได้วันแรกได้ค่อนข้างน่าพอใจแต่วันที่สองเราก็ผิดพลาดไปเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ครับแล้วพอเราเข้ามาถึงรอบนี้ได้เนี่ยเป็น week ที่หกแล้วก็สำคัญที่สุดแล้วในทุกๆ week ของการแข่งขันเราก็รู้สึกดีใจมากเลยครับที่ได้เข้าร่วมใน week ที่หกนี้แล้วก็ส่วนเรื่องของความพร้อมเนี่ยครับเราก็ซ้อมกันอย่างหนักมากเล่นกันอย่างเยอะมากๆศึกษาแผนการเล่นอะไรอย่างนี้ครับเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ week ที่จะถึงนี้แล้วก็ต้องรอดูคนที่จะได้กินไก่เข้ามาจนครบด้วยครับก็ฝากติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับทีม Buriram United Esports นะครับขอบคุณมากครับ